โอ้ โอ้โอ้มาแล้วครับนี่มาแล้วครับนี่ โอ้ ครับทีนี้เริ่มตักแล้วครับนี่โอ้ โอ้โหเต็มถาดเลยครับพี่น้องครับร้อนๆ ครับเมนูของเราวันนี้คือนี่เชิง ตะพาบครับพี่น้องครับนี่ เมนูวันนี้เราก็จะผัดนะครับ อีกครึ่งหนึ่งแล้วแกงครับ แกงใบมะดัน หั่นเชิงก่อนครับพี่น้องครับนี่ ไส้ครับไส้ ตะพาบหนุ่มๆมึงได้มาเมื่อวานแล้วครับทำไป เรียบร้อยแล้วครับผัดวันนี้ครับพี่น้องครับ
ฟิลิปปินส์คือชอนเชเลนจิโน่
หัวมันเหรอ
ขา
ขาตะพาบครับพี่น้องครับ นี่ครับผัดใส่หน่อไม้ดองด้วยครับพี่น้องครับนี่
รู้แต่เรามอง
อ้าวลงกระทะแล้วครับ ติดแก๊สแล้วครับพี่น้องครับน้ำมันลง นี่ครับ นี่ครับเครื่องของเราพริกไทยอ่อนครับพี่น้องครับนี่เอาลงกับ หน่อไม้ดองเลยครับพี่น้องครับ นี่กระทะของเราก็จะเริ่มโมโหแล้วครับพี่น้องครับนี่ พริกแกงใต้หอมๆเหลืองๆครับพี่น้องครับ หั่นพริกแดงครับ นี่สีสันจะได้สวยงามครับพี่น้องครับนี่ อ้าวครับจะได้หอมพริกแกงจะได้หอมครับพี่น้องครับนี่ มาแล้วครับวัตถุดิบของเรามาแล้วครับนี่ครับโอ้โหลงกระทะไปแล้วครับ เนื้อตะพาบครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้โอ้ ไฟกำลังโมโหเลยครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย มาแล้วครับนี่มาแล้วครับนี่ โอ้
โอ้ยังไม่ใกล้เคียงกับสถิติเอเชียนเกมสถิติเอเชียนเกม 6.91 ครับ แต่ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่ง
อ้าวปรุงเครื่องแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยพอเราจะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยเพื่อจะได้เอา ผงนัวลงครับใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ดองลง นี่ น้ำตาลคนครับพี่น้องครับ
เป็นของอิซาน
นี่
ฮัดดัดดี้
เคี่ยวให้น้ำแห้งหน่อย
เคี่ยวจนกว่าน้ำจะแห้งครับจะได้เข้าเครื่องดีๆครับ
แชมป์นี้ด้วย
จะได้ดับคาวครับตะพาบครับพี่น้องครับอ้าว
คือ
เอาหน่อไม้ลงแล้วครับพี่น้องครับนี่
มา
ครับพี่น้องครับนี่ หน่อไม้ดองลงครับ
ครับ
นี่โอ้โหเต็มกระทะแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ครับนี่ หอมมาก หอมเครื่องหอมหน่อไม้ดอง โอ
สาวจากซูริกนะครับวัย35
้ รสเด็ดครับพี่น้องครับ
เงิน 200
เลยที่แล้วครับชิมดูก่อนครับเป็นไง
200 เมตร
โอเค โอเคเราก็เอา น้ำตาลตัดนิดนึงครับพี่น้องครับนี่
เค็ม
ตัดเค็มครับพี่น้องครับ
หน่อไม้
เค็มหน่อไม้ดองนิดนึง
จากบาเรนนะครับเหรียญทองแดง200
นี่คือที่แล้วครับ
เมตร
เอาผักลงแล้วครับทีนี้ครับ
สิงคโปร์ได้ทีมที่ 2 100เมตร
พริกกับ
จุดสุดท้ายครับจุดสุดท้าย
นั้นเป็น
นี่สุดท้ายแล้วครับเนี่ยจะปิดเกมแล้วครับพี่น้องครับนี่
ดูเมอร์สีเล่
คนครับทีนี้ครับคน
200 เมตร
กระชายพริกไทยใบมะกรูด พริกซอยพริกแดงซอยครับพี่น้องครับนี่
เป็นเหรียญทองเหรียญที่3ของสิงคโปร์ในเอเชียนเกมครับ2เหรียญก่อนหน้านี้ได้จากมือไฟและ
ไม่ใช่เหรียญทองที่ผัดตะพาบนะครับนี่
โอเคครับ
วินเซิร์ฟนะครับ
เหรียญทองที่นู่น
แต่ว่านี่เป็นเหรียญใหญ่ครับเหรียญกรีฑา
เอเชียนเกมครับพี่น้องครับ
เชื่อว่าพรุ่งนี้นี่หนังสือพิมพ์ในหรือสื่อต่างๆในสิงคโปร์ ตีข่าวใหญ่แน่นอนครับ
จบข่าวครับ
อ้าวจบข่าวครับเดี๋ยวตักไปชิมกันเลยครับพี่น้องครับทีนี้ปิดแก๊สเรียบร้อย
200 เมตรนะครับ เนื่องจากการเป็นแชมป์เอเชียนะครับ
ครับทีนี้เริ่มตักแล้วครับนี่โอ้โหเต็มถาดเลยครับพี่น้องครับร้อนๆหอมมากครับพี่น้องครับ
ตะพาบถาดตะพาบถาด
ตะพาบถาดนะครับไม่ใช่ตำถาดนะครับนี่
พอยัง
ไปแล้ว โอ้ ไปชิมกันเลยครับพี่น้องครับนี่ ตะพาบถาดครับพี่น้องครับนี่ พี่น้องครับอ้าว เป็นไง
อร่อย
เอาสักกลิน